ท่านสามารถเข้าร่วมงานสัมมนาได้จากการคลิกลิงก์ในอีเมล หรือโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ของงาน หากท่านติดตั้งแอปพลิเคชัน Microsoft Teams ลงบนเครื่องอยู่แล้ว ท่านสามารถกดคลิกที่เมนู Open Your Team App หากท่านไม่ได้ติดตั้ง ท่านสามารถเข้าร่วมงานโดยการกดคลิกที่ Continue on this browser ท่านจำเป็นจะต้องกดอนุญาตให้ตัวระบบเว็บเบราว์เซอร์เข้าถึงกล้องและไมค์ของท่าน โดยการกดคลิกที่ Allow ระบบจะพาทุกท่านมาสู่หน้าตรวจสอบความเรียบร้อย กรุณาใส่ชื่อของท่านในช่อง Enter Name ตรวจสอบความเรียบร้อยของกล้องเว็บแคมและไมโครโฟนของท่าน รวมถึงการตั้งค่าฮาร์ดแวร์ต่างๆ ได้จากเมนูนี้ เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย สามารถกดที่ Join Now ได้ทันที หากการเข้าร่วมงานของท่านปรากฏข้อความดังกล่าว กรุณารอสักครู่ ผู้จัดงานกำลังเชิญท่านเข้าสู่ห้องสัมมนา หากท่านมีข้อสงสัยระหว่างงานสัมมนา ท่านสามารถกดปุ่มยกมือ โดยใช้เมนู Raise Hand หากท่านต้องการพิมพ์ข้อซักถามต่างๆ ท่านสามารถใช้เมนู Show Conversation เพื่อแชทกับผู้เข้าร่วมงาน หรือผู้จัดงานได้ทันที ท่านสามารถตรวจสอบการเปิดปิดไมค์และกล้องได้ตลอดงานสัมมนา หากท่านต้องการออกจากงานสัมมนา ท่านสามารถกดคลิกที่ปุ่ม Hang Up เพื่อออกจากงานได้ทันที